สวัสดีจากไทยแลนด์ค่ะพี่น้องขาวันแรกของเช้า เอ้ยวันเช้าวันแรกของพัทยาเนาะแต่จะพาลงไปกินข้าวล้างหน้าเฉยๆเนาะเดี๋ยวถึงกลับมาอาบน้ำเมลี่สวัสดีค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
ไมเคิล
สวัสดีครับ
นั่นละจะพาลูกน้องไปกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะลูกน้องนี่นี่ <laughs> ไป come on Where is it? จะถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องค่ะรีวิวให้ดูว่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวออกห้องไปมันจะได้พูดพูดไม่เสียงดังอะนะ พูดได้ไม่ดังเผื่อคนนอนอยู่ ไอ้ที่ตึกนี้โอ้ยที่โรงแรมนี้แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่โรงแรมจะมี มีการ์ดคีย์การ์ดอยู่อันเดียว ตอนนี้มีสองอัน คือเราสามารถชาร์จ อิเล็กทรอนิกส์ชาร์จแบตเตอรี่อะไรของเราได้เลย เพราะว่าเอาบัตรหนึ่งคาไว้เพื่อนบอกเนาะถ้าจะ ถ้าจะเปิดไฟอีกบัตรหนึ่งเราก็เอาไปกับเรา แบบนี้ดีนะพี่น้องคะเนาะ แต่ก่อนมีอันเดียวคือเราออกห้องไปชาร์จอะไรไม่ได้เลยพิศนาจ้ะ ไปไปกินข้าวเสื้อไส้กับยับยับพี่น้องซักแล้วมันไม่มีที่รีดเดี๋ยวจะถามเขาก่อน ว่าว่ามีเตารีดไหมไส้หาไม่เจอเลย หมายถึง หาไม่ไม่มีในห้องอะนะพี่น้อง อาหารเช้าก็อยู่ตึกที่เราอยู่เนี่ยแหละจ้ะ เปิดหกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง มาจ้ามาทุกคนค่ะ โรงแรมนี้ นอกจากน้องบลีนี่ชอบอะไรนะซีเรียลที่เขาไปหมุนหมุนหมุนใส่ถ้วยแล้วก็มาใส่นมนะคะน้ำเรียงกันอยู่ก็เป็นน้ำผลไม้เป็นนมแล้วค่ะน้ำผลไม้มีน้ำส้มน้ำ อ่า อะไรนะน้ำแอปเปิลหรือเปล่าแล้วก็น้ำสับปะรดทรายไม่รู้รู้แต่ว่าน้ำส้มเนี่ยทรายดื่มบ่อยที่สุดเนาะพี่น้องจ๋า ที่ที่อะไรนะที่ภูเก็ตไม่มีน้ำเยอะขนาดนี้เนาะ แต่ละที่ก็แตกต่างกันแต่ก็คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันถ้าถ้า โรงแรมที่เป็นเป็นสากลหน่อยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีทั้งอาหารไทยและอาหารเทศเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปิดดู <laughs> ในตอนที่คนไม่เยอะอย่างนี้เนาะจ้ะต้องรีบหาจังหวะอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกแล้วก็เบคอนนะคะน้องกำลังเอามาเติมนะคะเบคอนเหมือนกับรู้ใจบ้านเราเลยเบคอนก็จะมีกรอบๆเนาะคะบ้านเราชอบเบคอนกรอบๆพี่น้องคะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็มี อันนี้ก็คือ เห็ดที่พ่อไม้ชอบมีเห็ดด้วยถ้ามีเห็ดคือมัชรูมนี่พ่อไม้เขาจะชอบเนาะ มีแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานใส่ก็ไม่ทานหรอกเขาจะมีอาหารไทยเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยแหละจ้ะเพราะใส่ไม่ค่อยทานแบบนี้ตอนเช้านี่ก็คือสิ่งที่ทานทุกวันเลยก็คือเป็นประเภทเส้น อันนี้วันนี้จะเป็นผัดอ่าเหมือนผัดซีอิ๊ววันหลังอาจจะเป็นผัดประเภทเส้นๆเนาะค่ะพี่น้องอันนั้นก็ผัดผักรวม ข้าวผัดแล้วก็ข้าวเปล่าข้าวสวยน่ะนะพี่น้องจ๋าเลือกเอาเลยใครจะทานอะไรนะคะ นั่นแหละสบายเวลาเราพักที่โรงแรมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนานๆเออปีละครั้งได้ holiday แผนกนี้ก็จะเป็นขนมปังปิ้งไปเลย คุณจะเอาไหม้ขนาดไหน <laughs> แล้วก็จะมีโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้รวม แล้วก็แผนกสลัดรวม แล้วก็สุดนี่คือแผนกที่ทรายชอบคือผลไม้ พี่น้องคะมะละกอ แตงโม แล้วก็แก้วมังกรสับปะรดเนาะบางวันเขาจะมีสับเปลี่ยนบ้างอะนะจ๊ะแต่ว่าทรายชอบมะละกอเนาะค่ะชอบกินชอบทุกอย่างนั่นแหละค่ะผลไม้ของไทยๆเรา น้องเมลีกินอันนั้นหมดพอดี กินซีเรียลหมดเขาก็เลยมาเอาอาหาร อ่าที่เขาชอบ ที่เขาเห็นนะคะ เพราะว่าภูเก็ตไม่มีนะภูเก็ตที่พวกทรายพักไม่มีไอไม่มีเบคอนนะคะนี่แหละแม่ก็ลุ้นอยู่ว่าลูกสาวจะกินกี่ชิ้น นางก็ตักนางก็ค่อยๆนั่นแหละจ้ะตามประสา <laughs> ซึ่งไม่ทันใจเราเลย เราอยากตัดตักให้แต่ว่านางเอาแค่สองอันนะคะ แค่ของสองแค่นี้แหละนางบอกเนาะเขาก็กินแค่นี้ตักไปเท่าที่เราจะทาน ก็เลยบอกนางอย่าเพิ่งปิดจ้าเพราะว่ามีพี่เขายืนรอจะเติมของอยู่นางมองไม่เห็นเนาะเขาจะมาเติมไส้กรอกเนาะค่ะพี่น้องคะอาหารก็เติมเรื่อยๆดีนะ อาหารนี่เขาเติมดีเรื่อยเรื่อยๆอยู่ไม่ได้ขาดเนาะค่ะไม่ได้ให้เราขาด แล้วก็อีกอย่างน้องเมลีก็ชอบอาหารเวลาทานของฝรั่งเขาจะมีถั่วในซอสมะเขือเทศนะคะ นั่นละสมัยก่อนน้องเมลีไม่ชอบทานนะคะ สมัยตอนเด็กๆ ปกติแล้วเด็กฝรั่งจะชอบมากเลยถั่วในซอสมะเขือเทศที่เขาเรียกว่า bean นะไหมคะ bean ใน tomato sauce นะน้องเมลีเพิ่งมากินได้ไปสองปีนี่ตอนอายุสิบสิบเอ็ดขวบนี่จ้ะเนาะนั่นแหละก็คือเราไม่บังคับนะคะ ก็คือฝึกอยู่ฝึกให้ทานอยู่แต่ที่เขาไม่ทานก็จะไม่บังคับนะนะพี่น้อง เห็นไหมถึงเวลาเขาจะชอบเองเขาก็จะทานเอง นั่นแหละจ้ะหลายๆอย่างเลยน้องไม่ดีเปลี่ยน ปีนี้นางทานอาหารพวกเป็นเส้นๆได้แต่ก่อนนางไม่ทานนะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนางจะทานเฉพาะเส้น อามาม่าปีนี้ทานก๋วยเตี๋ยวทานอะไรหลายหลายอย่างเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องนั่นแหละมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเองนั่นแหละคนเรา มาค่ะ อาหารเช้าเรา เรามานั่งข้างล่างเพราะข้างบนเต็มเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ของเมลีก็ประมาณนี้ของทรายก็โดยประมาณรวมๆนะคะ นี่คืออาหารหลัก นอกนั้นก็จะเป็นผลไม้ อาหารหลักทรายก็ตักมาประมาณนี้แหละจ้ะ เน้นที่ผลไม้นะคะ ถ้ามีเวลาเนาะค่ะ ถ้าเราลงมาเช้าเราก็นั่งคุยกันเล่นไป ไม้เขาก็จะรอทรายเขารู้ว่าทรายชอบทานผลไม้ ค่อยๆทานอยู่นั่นแหละเขาบอก <laughs> ทานแล้วทานอีก อันนี้ก็จะเป็นแผนก ชากาแฟ แล้วก็จะมีข้าวต้มนะคะ ใครชอบข้าวต้มปรุงรส แล้วก็มีไข่ดาวกลับด้านไม่กลับด้าน แล้วก็ไข่ ไข่เจียวยัดไส้เนี่ยนะพี่น้องคะ นั่นแหละเราก็สั่งเอาเลยว่าเราจะเอาไส้อะไร อันนี้เป็นผลไม้นะคะ ผลไม้ที่ทรายตักมาแล้วก็เอาขนมหวานมาเผื่อ มาเผื่อคุณสามีนะคะเขาชอบทาน ตอนนั้นเขาทานโยเกิร์ตค่ะ อันที่เขาทานอยู่นั่นเนาะ แต่ก็ชอบทานอยู่โยเกิร์ตแต่ว่าแล้วแต่วัน แต่วันนี้เน้นที่ผลไม้ ปกติเราก็โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยแล้วก็ผลไม้หนึ่งจาน แต่วันนี้ฉันจะทานผลไม้สองจาน <laughs> พูดกับสามีนะ ฉันจะทานแต่ผลไม้ ชอบมากๆเลยค่ะ ผลไม้นี่เนาะ น้องเมลีเขาก็เป็นอันนั้นช่วยเราได้ ทรายอยากลองดื่มอันนี้เป็นน้ำแอปเปิลเนาะ แอปเปิลแบบใส มันจะมีแบบน้ำแอปเปิลแบบขุ่นด้วย แต่ว่าที่นี่มีแบบใสเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่เมลีเขาเรียนรู้ด้วยนะคะ เวลาเขาไปเขาจะถามอะไรคะแม่ เขาจะบอกเขาเนาะ เขาเคยรู้มะละกอแต่ไม่ไม่ค่อยเห็นมะละกอสุก ก็บอกเวลามันสุกมันจะเป็นแบบนี้ สอนเขาไปในตัว แต่ว่าจะจำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เขาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ แต่ที่เขาไม่ค่อยเห็นเลยคือแก้วมังกร บอกเขาอยู่แก้วมังกรหรือ dragon fruit fruit เขาก็เขารู้อยู่ dragon fruit แต่ว่าหมายถึงว่าที่รวมๆก็คือข้างในเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เขาจะไม่ค่อยถนัดเนาะ เพราะว่าสาวทรายไม่ค่อยได้ทานนี่แหละ มันก็จะเป็นคุยกันไปด้วยทานกันไปด้วยค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็คือมันมันดีอยู่ได้อรรถรสอยู่ลูกก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างพี่น้องจ๋าอีฉันชอบมากในผลไม้เนาะ ขนาดทานอยู่นี่เยอะๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะพี่น้อง เวลาออกไปข้างนอกใส่ไปเจอรถขายผลไม้ยังซื้อนะคะ ก็คือซื้ออย่างละถุงสองถุงอย่างละเยอะๆเลยนะนะคะ ซื้อมาทานในห้องบนห้องตอนกลางคืนด้วย ซื้อไปทานตอนเวลาเราไปนั่นไม่ไปนี่ตอนกลางวันอย่างนี้นะพี่น้องมีฝรั่งที่ไม่ค่อยได้ทานก็ไปซื้อข้างนอก ซื้อฝรั่ง ซื้ออะไรของดองด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะผลไม้สด อันนี้ไพเคิลมาทำกาแฟเมรีถ่ายมาฝากก็เลยเออ ก็เลยเอาลงให้ทุกคนดูด้วยว่านางดื่มอะไรเหมือนดื่มนมเลย <laughs> ใส่นมเยอะเกินเพื่อนว่าน่ะนะจ๊ะพี่พี่น้องเอ้ย ลูกสาวเขาก็ออนซอนสะออนนั่นแหละค่ะ เรื่องเล็บ เพราะเขาเพิ่งได้ทำครั้งแรกในชีวิตของเขาที่ได้ทำเล็บเนาะ ตอนแรกเดินแบบไม่เป็นธรรมชาติเลย เพราะเขาไม่เคยเล็บยาว เดินกลางนิ้วมือมันเหมือนผีเลยบอกเขา <laughs> ตอนนี้เดินคล่องแล้วโอเคแล้ว ดูเป็นธรรมชาติแล้วเพราะว่าเขาชินแล้วเนาะค่ะ นั่นแหละ ขอบคุณแม่แต้มอีกครั้งที่มอบความสุขให้ลูกๆ เพื่อนให้ของขวัญทำเล็บกัน เราก็นั่งคุยกันนี่แหละ ถ้ามีเวลาพี่น้องนั่งคุยนั่งเล่นกัน ก่อนที่จะขึ้นไปอาบน้ำเนาะ ใส่ก็เลยโอ้ฉันไปเอาผลไม้มาทานอีกก่อน เพราะว่าลูกสาวอยากได้อยากกินอ่าแตงกวา ก็เลยเออได้ถือโอกาสฉันก็เลยไปตักผลไม้มาอย่างละนิดละหน่อยอีกที แล้วก็แตงกวาให้ลูกสาวเนี่ยนะคะ เขาอยากกิน แต่นางไม่กินสลัดนะคะ นางกินเฉพาะแตงกวาเฉยๆ นั่นล่ะพี่น้องคะถ่ายมาฝากทุกคนนะ ใครชอบก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ มีต่ออยู่นะคะ ยังไม่จบนะคะ จะถ่ายให้ดูกันไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บไว้ให้เราดูด้วยนั่นแหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกลับไปหมายถึงว่านั่งทาน <laughs> อันนี้มันตักยากพี่น้องนั่งทานบนโต๊ะกันไม่ไม่นานหรอกเพราะตักไปนิดเดียวเองเนี่ยนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะพาขึ้นห้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเที่ยวกันจ้ะ อาหารเช้าก็ประมาณนี้แหละจ้ะเนาะมันก็ เหมือนเหมือนกันเลยกับภูเก็ต แต่ว่าภูเก็ตนี้จะมีแพนเค้กให้น้องเมลีแต่ที่นี่ไม่มีแพนเค้ก แล้วทรายชอบผลไม้ค่ะที่มีมะละกอ นะพี่น้อง มีไหมคะ นั่นแหละจ้ะไปไหนมาไหนถ้ามีโอกาสเออก็จะถ่าย ให้ทุกคน ดูนะพี่น้องค่ะ เนาะแชร์เขาเรียกแชร์ในบางอย่างที่ที่เราสามารถถ่ายให้ดูได้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ <laughs> พ่อไม้เขาชอบค่ะเขาชอบเอ่อ อาหารของ ของ โรงแรมนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร ฝรั่งจะเป็นแบบนี้จ้ะก็คือถ้า ชอบโรงแรมไหนก็จะอยู่โรงแรมนั้นตลอดเลยนี่ไมเคิลนี่ ตอนที่เจอกันครั้งแรกกับทรายเนาะเราไม่รู้ว่าโรงแรมไหนทีนี้เราก็ จอง แอล เค Metro แอล เค Metro อยู่ฝั่งโน้นเป็นโรงแรมแรกที่ทรายได้มาเหยียบ มามาพัทยาที่มาเจอไมเคิล เพราะว่า มาทำ พาสปอร์ตนะนะเอ้ยไม่ใช่มาทำวีซ่า ตอนนั้นนะคะ ก็คือ เป็นโรงแรมแรกที่ทรายได้มาพักที่ที่ พัทยาเนาะ แอล เค Metro ก็ดีอยู่แต่ว่าเก่าหมายถึงว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์แบบดั้งเดิมเก่ามากประมาณนี้หมายถึงห้องเขาแต่ก็ค่อนราคาค่อนข้างสูงทีนี้นี่มาเจอโรงแรมนี้โดยบังเอิญนะคะที่พัทยากลางก็คือเราไล่อินเทอร์เน็ตดู ก็คือตอนที่หลังจากทรายแต่งงานเสร็จ หรือไม่ใช่ นั่นแหละแต่ว่าเป็นเป็นโรงแรมที่สองที่เราเลือกที่เราเห็นน่ะนะเราก็เลยลองโรงแรมนี้เพราะมันอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะเป็น อ่าพัทยากลางเดินออกไปแป๊บเดียวก็จะเป็นหาดแล้วก็มีช้อปปิ้งอะไรเยอะแยะน่ะนะค่ะก็คือทีนี้ไมเคิลพักแล้วก็ติดใจเลยก็เลยพักแต่ที่นี่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะฝรั่งแบบนี้แหละถ้าเขารู้ว่าตรงไหนที่เขาชอบแล้วเขาก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะจองแต่ที่เดิมที่เดิมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นแหละแต่ก็เลย เล่าสู่ฟัง ตามนั่นแหละพี่น้องค่ะเนาะ ตามที่เราไปเนี่ยแหละจ้ะรีวิวก็รีวิวตามที่เราไปเหมือนกันเนาะพี่น้อง ถ้าตามไม่ใช่รีวิวหรอกเขาเรียกว่าถ่ายให้กันดู ถ่ายให้กันดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้างเผื่อใครสนใจใครมาพักแถวนี้เนาะใส่ว่าโรงแรมนี้เนี่ยดีเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองเลยไปไหนไปไหนง่าย ขี่รถอะไรนะเขาเรียกสองแถวไปนั่นไปนี่เดี๋ยวก็จะพาน้องมิลีไปจอมเทียนอยู่ค่ะจอมเทียนก็สักประมาณอาจจะพรุ่งนี้หรือมะรืนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอาละ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครชอบ <laughs> ก็เป็นการถ่ายเก็บไว้ดูด้วยนะคะไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรหรอกจ้ะสาระก็คือความ แบบความสุขของของตัวเราเองหมายถึงว่าอีฉันนี่แหละกับครอบครัวเนาะแล้วก็เผื่อแผ่ไปให้ทุกคนที่ต้องการความสุขนะคะ <laughs> นั่นแหละพี่น้อง ห้องก็ตามที่รีวิวตาม วิดีโอก่อนเนาะค่ะไปดูเอาอันนี้คือมัน นอนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าถือว่าสุดยอดอยู่ห้องของเขานี่เนาะ ที่เป็นตึกใหม่นะคะแต่ก่อนก็พักแต่ตึกเก่าจะแคบกว่านี้เยอะอันนี้กว้างมากพี่น้อง กว้างมากๆเลยโอเคค่ะไปจริงๆแล้วทีนี้ไปแล้วบาย